การ์ดจอเล่นเกม แปด เค ที่แรงที่สุดในโลกตอนนี้มาอีกแล้วกับอีกหนึ่งยี่ห้อกับ Manli Gallardo ตัวนี้จะสวยแค่ไหนจะใหญ่เท่าตัวอื่นหรือเปล่าแล้วหน้าตาเป็นอย่างไรตามไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนนะครับ วิดีโอนี้เราจะพาไปดูการ์ดจอเล่นเกมแรงที่สุดในโลกอีกหนึ่งตัวจากยี่ห้อ Manli นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่ช่วงหลังได้รับความนิยมมากๆ ในเรื่องของความคุ้มราคาต่อสเปค ต่อประสิทธิภาพที่ได้ออกมา แล้วที่สำคัญที่สุดยี่ห้อ Manli ก็มีในเรื่องของ Material ในเรื่องของหน้าตาที่สมราคาไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ด้วยนะครับ ในวันนี้เองเขาส่งการ์ดจอที่เรียกว่าเป็นตัวแรงที่สุดในท้องตลาดณตอนนี้มาให้ ADBIG ได้ลองทดสอบกันนะครับ กับตัว GeForce RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ในซีรีส์ Gallardo อ่าซีรีส์ Gallardo ก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ท็อปนะครับของ Manli เลยก็ว่าได้ดีไซน์ครับ ตัวกล่องก็จะมี ตัวเนี่ยฮะกระดาษตรงนี้เป็นแถบคาดมาแบบนี้ครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับหินอ่อนนะฮะแล้วก็มี หมวกนะครับนักรบแบบนี้มา หล่อเท่แบบนี้เลยบางคนบอก Gallardo ก็คือรุ่นของรถสปอร์ตนั่นเองนะครับ แล้วก็สไลด์ตัวนี้เปิดออกมาได้นะฮะก็จะเจอกับตัวกล่องนะครับของตัว Manli รอบนี้นะครับปรับเปลี่ยนดีไซน์มาคล้ายๆกับเป็นนักบินอวกาศนะครับมีใส่ชุดอวกาศแบบนี้เลยแล้วก็ภาพพื้นหลังก็เป็นเหมือนดวงดาวในกาแล็กซี่อะไรแบบนี้เนาะน่าจะเป็นสไตล์ประมาณล้ำเหนือจินตนาการนั่นเองนะครับ โดยตัวเจ้าชิป GeForce RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นชิปที่แรงที่สุดณตอนนี้ก็ว่าได้ในแง่ของเกม แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆที่อัดแน่นมาเยอะเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีตอนนี้ DLSS นะครับ เป็น DLSS ในเวอร์ชันสาม นะครับ มีตัว Ray Tracing นะครับ ที่เป็นแบบ Real Time Ray Tracing นะครับ ในเวอร์ชันที่ สาม แล้ว มีเทคโนโลยี Reflex แล้วก็แน่นอนครับ มีเทคโนโลยีอย่างตัว Studio RTX Studio หรือ NVIDIA Studio นั่นเองนะครับในฝั่งของชิปก็จะเป็น Ada Lovelace นะครับ มาพร้อมกับแน่นอน Ray Tracing แบบใหม่ ให้แสงและเงาตกกระทบในบรรยากาศในเกมในภาพต่างๆ ได้เป็นอย่างดี มีเรื่องของ เอ ไอ นะครับ จาก Tensor Core Gen โฟร์ หรือ Gen สี่ ในเรื่องของการประมวลผลการ Up Scale ในเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ชาญฉลาดมากขึ้น ใส่ฟีเจอร์มาอัดแน่นขึ้น และประสิทธิภาพแบบ raw performance ก็ไม่ทิ้งนะครับ ตัวนี้มี cuda อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสาม ร้อยแปดสิบสี่ หน่วยนะครับ และมีตัวแรมที่เขาใช้นะครับ เป็นแรม ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด กิกะบิตนะครับ โห ตัวนี้สเปคโหดมาก ด้านหลังของตัวกล่องเอง ก็จะมีฟีเจอร์ของตัวการ์ดมากันแบบอัดแน่นแบบนี้เลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวพัดลมนะครับ นี่เป็นพัดลมแบบลูกปืนคู่นะครับ Dual Ball Bearing นะครับ มีเทคโนโลยี Fan Stop Mode ก็คือพัดลมเนี่ยจะหยุดหมุนเมื่อเราไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ เพื่อถนอมตัวพัดลมนั่นเองนะฮะ พร้อมกับในฝั่งของ Quality ของการบิวด้านในอ่าที่แน่นอนว่าใส่มาแบบคุณภาพนะครับ มีในฝั่งของตัวเรียกว่าเทคโนโลยีเป็นคานด้านในนะครับ เสริมแกร่งให้กับตัวการ์ด เพราะหลายๆคนทราบกันดีว่าตัวการ์ดตัวนี้หนาและใหญ่มากนะครับ มีอะไรที่ต้องรู้อีกอ่าด้านนี้ก็จะมีเรื่องเทคโนโลยีที่เขาใส่มานะครับ นี่ฮะ มีในฝั่งของ Ray Tracing Tensor Core ดี แอล เอส เอส Game Ready Driver GeForce Experience นะครับ โปรแกรมปรับแต่งตัว Broadcast นะครับ ช่วย stream G-Sync นะครับ จี พี ยู Boost ตัว จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ นะครับ รองรับ พี ซี ไอ อี ที่เป็น Gen โฟร์ ตัวนี้ใช้ DirectX สิบสอง Ultimate ได้นะครับ มี เอ พี ไอ อย่าง Vulkan หนึ่งจุดสาม นะครับ OpenGL สี่จุดหก เอช ดี ซี พี สองจุดสาม รองรับ DisplayPort หนึ่งจุดสี่ เอ รองรับหน้าจอ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เอช ดี อาร์ แปด เค หกสิบ เอช ดี อาร์ ได้ด้วยนะครับ และแน่นอนว่าตัวการ์ดตัวนี้ถ้าใครจะใช้ก็แนะนำว่าให้หา power supply สักพันวัตต์ขึ้นไปนะครับ โดยหลักแล้ว สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เขาจะแนะนำให้ใช้ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ใช่ไหม แต่ผมบอกเลยว่าให้ขยับเหนือไปกว่านั้นอีกนะครับ เป็นพันวัตต์ไปเลยจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็หาตัวที่รองรับตัว พี ซี ไอ อี นะครับ ที่ช่องเชื่อมต่อนะ ไฟเลี้ยงเนี่ยเป็น พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ แบบ หกร้อย วัตต์ สิบหก พินนะครับ หรือ สิบสองบวกสี่ พินนั่นเอง เพื่อที่จะจ่ายไฟได้อย่างเต็มที่นะฮะ พยายามอย่าใช้ตัวแปลงเลย เพราะตัวการ์ดเนี่ยมันค่อนข้างกินไฟสูงนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้นะ ระยะยาวนะครับ กล่องด้านในก็มาแบบเรียบๆแบบนี้นะฮะ สีดำเนาะ ไม่ได้มีลวดลายอะไรเด่นเป็นพิเศษนะครับ แบบนี้เลย เปิดกล่องมา มีโฟมมาแบบนี้ มีในฝั่งของด้านนี้นะครับ เป็นที่ค้ำการ์ดจอครับ สำหรับใส่เพิ่มเติมในเคส เรียบมาก มินิมอลมาก เป็นเหล็กแล้วเหมือนไปกลึงมานะครับ ตรงนี้ขันน็อตตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เอาไปค้ำกับการ์ดจอ มีสกรูน็อตมาหนึ่งชุดตรงนี้ข้างใน เออเว้ย ไม้ทีวะเนี่ย โป๊ะอย่างงี้ แต่วัสดุ solid แข็งแกร่งนะฮะ เป็นอลูมิเนียม แต่มันเรียบไปอะ <laughs> ถัดมาครับ มีตัวสายแปลงมาให้ อ่า สายแปลงนะครับ ตัวนี้ เอ๊ะ ทำไมตัวนี้เขาให้มาเป็น สิบหก pin ตรงนี้ถูกแล้ว แต่ตรงนี้สายนะครับ มี สาม เส้น นี่ฮะ ตรงนี้จะเป็น สาม เส้นก็คือ แปด pin สาม เส้น แบรนด์ก่อนหน้านี้ที่ทดสอบไปลองแกะดูจะเป็น สี่ เส้นนะ แปด pin สี่ เส้นตัวแปลงเออเนาะตัวนี้ให้มา สาม เส้นนะครับ แสดงว่ากำลังไฟก็อาจจะต่ำกว่านะครับ ตัวก่อนหน้านี้ก็เป็นได้นะครับ ในฝั่งของตัวการ์ด ยังคงใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ใหญ่อลังการเหมือนเช่นเดิม แบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ว่าเป็นยังไงนะฮะสำหรับตัวการ์ด โอ้ โอ้โห เฮ้ย เป็นการ์ดที่ ล้ำอ่ะ อวกาศจริงนะครับ <laughs> นี่ฮะ สีไม่เหมือนตัวไหนที่เคยเจอมาก่อน นี่คือซีรีส์ Gallardo นะครับ ดีไซน์มันต้องบอกว่าเป็นอวกาศมากนะครับ มันเหมือนในเกมแบบอารมณ์ Dead Space หรือพวก Apex Legends น่ะที่ไปอยู่ใน ดวงดาวอื่นนะครับ นอกกาแล็กซี่อะไรอย่างเงี้ยให้ดูเท่อยู่นะ แล้วก็ ความหนานะ ผมว่ากินพื้นที่ไปประมาณ สาม สล็อตนะครับ ตัวนี้จะไม่หนาเท่ากับตัวก่อนที่เรารีวิวกันไป ตัวนี้บาง จะว่าบางไหมก็ก็บางแหละ บางลงจากเดิม แต่ก็ไม่ได้บางเทียบกับซีรีส์ก่อนนะครับ ก็จะมีความยาว มีในเรื่องของความหนาที่ใหญ่กว่าตัวอื่นๆนะครับ แต่ถ้าเทียบกันในซีรีส์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ตัวนี้ก็เล็กลงนะครับ พัดลมมาแบบเบิ่มๆเลย นี่ สาม พัดลมแบบนี้นะครับ ตรงกลางนะครับก็จะมีตัวนี่ฮะสัญลักษณ์เป็นหมวกนักรบนะฮะ ดีไซน์ก็ตรงนี้เขียนว่า GeForce นะครับ นี่มีเขียนว่า on off Cyber Tank อืม ดีไซน์โซนนี้น่าจะเป็นที่เขาเรียกว่า Cyber Tank ใช่ไหมอืม เนาะแปลกดีเหมือนกันนะครับ พัดลมนะฮะ ลักษณะเป็นพัดลมที่ยึดติดกันทุกตัว อารมณ์คล้ายๆกับอีกแบรนด์นึงอ่ะ ใครน่าจะคุ้นเคยกันดีกับ อาร์ โอ จี ไหมก็จะเป็น feel ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีแถบไฟนะฮะ เท่าที่ผมสังเกตดูว่าจะมีแถบไฟตรงนี้ เดี๋ยวต้องลองเสียบลงเครื่องดูว่าจะมีแถบตรงนี้ติดมาหรือเปล่านะครับ ส่วนด้านบนฮะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ T ไวรัสหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ถ้าให้ผมเดานะครับ น่าจะเป็น ไอตัววัดระดับน้ำอะ <laughs> เหมือนตัววัดระดับน้ำนะครับ ให้ดูว่าการ์ดของเราเนี่ย เอียงหรือเปล่า แต่พอมาใส่อยู่ในการ์ดจอแบบนี้ มันก็จะลักษณะเป็นประมาณเหมือนคล้ายๆกับตัวไวรัสหรือตัว liquid อะไรสักอย่างในหนังนะฮะ ดูเท่ดีนะครับดูดูแปลกดูล้ำดีนะครับ แล้วก็มีตรงนี้เป็นในฝั่งของเหมือนสัญลักษณ์แบตเตอรี่นะครับ เหมือนตกแต่งให้มันเท่ มีไฟ อาร์ จี บี แน่ๆแต่ตรงนี้เขียนว่า GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ด้วยตรงนี้ก็มีไฟนะครับ และด้านนี้จะเขียนว่า Maximus X นะถ้าเป็นรุ่นย่อยของเขาหรือเปล่า Maximus X นะครับในส่วนนี้ แล้วก็แถบด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นครีบฟินอลูมิเนียมนะฮะ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยง PCIe สิบสองบวกสี่ pin หรือ สิบหก pin นั่นเอง แบบ หกร้อย วัตต์นะครับ สูงสุดนะ peak load หกร้อย วัตต์ตรงนี้นะครับ ก็มาอยู่ตรงประมาณเกือบเกือบกลางการ์ดเลยนะครับ ตัวการ์ดผมว่าบางแต่ก็ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ยาวเลยแหละสำหรับตัวการ์ด เท่ดีทีเดียวเชียวแหละ ด้านหลังนะครับมีช่องตรงนี้ เป็นช่องเจาะเอาไว้เพื่อระบายความร้อนออกด้านหลังโดยตรงเลยอ่า GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ Cyber Tank สีมันจะออกแนวสีแบบเขียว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 แบบเงินเงินเนี่ยเรียกไม่ถูกเหมือนกัน แต่เท่นะครับ สีไม่ซ้ำใครแน่นอนตัวนี้ แล้วก็ถ้ามองข้ามช็อตไปเลยก็จะเห็นว่ามันน่าจะใส่ในเคสได้แบบล้ำ แต่การจะเข้ากับอุปกรณ์ในเคสได้เนี่ย อันนี้ก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าสีมันจะโดดไปเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะมีตัวยึดนะครับ ตัวชิป จี พี ยู อยู่ด้านใน ก็จะมีน็อตสี่มุมตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้จะมีสติกเกอร์ห้ามแกะนะครับ ตรงนี้นะห้ามแกะนะจ๊ะ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวครีบนะครับ ระบายความร้อนเป็นครีบฟิน heatsink ระบายความร้อน ด้านในมี heat pipe นะครับ เรียงรายกันอยู่ ถ้าดูด้วยตานะตรงนี้อยู่ประมาณสัก แปด เส้นนะครับ แปด เส้น แปด ท่อกระจายความร้อนออกไปนะครับ ตัว heat pipe ก็จะมาแบบเรียบๆนะครับ ตัดแบบเรียบๆมาแบบนี้ แบ่งเป็น หนึ่ง โซน สอง โซน และ สาม โซนนะครับ ด้านหลัง ด้านนี้ก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อนะครับ มีอยู่ด้วยกันตาม standard สี่ ช่องนะ ประกอบไปด้วยตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ หนึ่ง ช่อง DisplayPort สาม ช่อง ต่อจอ แปด เค หกสิบ ได้นะฮะ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เอช ดี อาร์ ได้ ช่องด้านหลังตรงนี้ก็เป็นช่องระบายความร้อนออกด้านหลังด้วยเช่นกัน การ์ดกินพื้นที่ประมาณ สาม สล็อต ยาวทีเดียวเชียว ด้านนี้นะครับก็จะมีในฝั่งของตัวสกรูไว้สำหรับใส่ตัวที่ค้ำการ์ดนะครับ ในฝั่งของตัวการ์ดนะครับ ถ้าใครกลัวว่าการ์ดมันจะหักมันจะงอหรือเปล่า เพราะมันยาวขนาดนี้ ผมสังเกตดูด้านในเนี่ยฮะเขาจะมีเป็นลักษณะอลูมิเนียมคานอยู่ด้านในนะครับ แบบนี้นี่บริเวณด้านนี้นะครับ เพื่อเสริมความแข็งแกร่ง ไม่ให้ตัวการ์ดหักงอ ไม่ต้องห่วงในส่วนด้านนี้ไปนะครับ นี่คือ RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ จากตัว Manli ในซีรีส์ Gallardo Maximus X นะครับ สเปคอย่างที่เห็นกันถือว่าโหดจัดจ้านกันเลยทีเดียว ความแรงตามที่เขาการันตีมานะฮะ เล่นเกม แปด เค สี่ เค สบายสบาย เป็นตัวที่ท็อปที่สุด แรงที่สุดในตอนนี้ที่สำคัญที่สุด มีตัว T ไวรัสอยู่ด้านบนตรงนี้ด้วย <laughs> ก็เท่เลยนะครับ เท่ขนาดนี้จะแรงและเย็นขนาดไหน เดี๋ยวเราตามไปดูในเรื่องของการทดสอบกัน รวมไปถึงไปดูสีไฟตอนใส่ในเคสกันดีกว่า ว่าหน้าตาเขาจะออกมาแบบไหนอย่างไร ตามไปดูกันต่อเลยครับ มาถึงจุดนี้ผ่านการทดสอบกันเรียบร้อยอุณหภูมิแหมสบายอยู่แล้ว หนาขนาดนี้ยาวขนาดนี้ระบายความร้อนได้เฟี้ยวอยู่แล้วนะครับเช่นกันกับประสิทธิภาพในการเล่นเกมโอ้โห โฟร์ เค ฉิวสบาย แปด เค ก็ได้นะครับ ย้อนกลับมาที่ดีไซน์ ตัวดีไซน์ของเขาผมรู้แล้วเหมือนอะไรเหมือน Doom Guy หรือ Doom Slayer นั่นเองเพลงต้องมาหน้ากากต้องเข้าแล้วอ่ะนะครับอารมณ์เหมือนแบบนั้นเดะเลย feel เรื่องของสีเรื่องของดีไซน์มันไปคล้ายคลึงกันมากๆเลยมันเหมือนเป็นตัว The Destroyer The Slayer นะครับที่ไล่ยิงตัวเอเลี่ยนปีศาจกันแบบนี้นะฮะมันเป็นการ์ดที่ต้องเรียกว่าเป็น monster มากๆนะครับแต่ของเจ้า Manli เองในซีรีส์ Gallardo เองเนี่ยถึงแม้มันจะเป็น monster นะแต่มันก็ไม่ได้หนาแบบน่าเกลียดมันก็ไม่ได้ยาวจนน่าเกลียดเกินไปผมมองว่า น่าจะใส่ได้ง่ายๆกับเคสหลายๆตัวนะครับเพราะหนึ่งเลยเนี่ยพื้นที่ของตัวการ์ดจอนะครับมันกินพื้นที่ไปประมาณสามสล็อตไม่เกินนี้บางยี่ห้อกินไปสี่กินไปห้ามันไปบดบังไอ้พวกช่องเชื่อมต่อ expansion slot พวกการ์ด capture card อะไรแบบนี้แต่สำหรับ Manli เองตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับและที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากประสิทธิภาพเนี่ยในเรื่องของการรับประกันนะครับเขาก็รับประกันโดย ดับเบิลยู พี จี อันนี้ก็น่าเชื่อถือได้นะครับถ้าการ์ดมีปัญหาอะไรต่างๆทาง ดับเบิลยู พี จี ก็จะดูแลให้เช่นกันนะครับกับในเรื่องของ bundle และของแถมตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยใครที่สั่งจองล่วงหน้านะครับคุณก็จะได้ตัวกระเป๋าพิเศษของเขาไปนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูกันแล้วกันตัวกระเป๋าก็จะเป็นตัวกระเป๋า Manli แบบ Backpack Gamer เลยแถมให้พิเศษสำหรับคนที่ pre-order รายละเอียดนะครับดูได้ตาม Artwork เลยนะครับอ่ะตัวนี้นะฮะก็เรียกว่าเป็นการ์ดจอ ที่แรงสะใจจริงๆสำหรับใครที่อยากจะได้อะไรที่มันจบในตัวนะครับอยากจะได้ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ที่มันบางลงมาหน่อยไม่ต้องไปเบียดเบียนกับ การ์ดอื่นๆการ์ดเสียงการ์ด cap ยังใส่ได้อยู่ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เพื่อนๆได้แน่นอนแต่เหนือสิ่งอื่นใดโอเคแหละเรื่องประสิทธิภาพเรื่องความเย็นไม่เถียงดีจริงนะครับแต่ดีไซน์ ขึ้นอยู่กับคนชอบ ถ้าแรกเห็นเลยนะ ผมมองว่ามันเหมือนเป็นการ์ดที่ถูก mod มา แต่มันไม่ใช่ นี่มันคือการ์ดแบบ mass ขายทั่วไปนะครับ เออ เป็นดีไซน์ที่แปลกดีก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะ ชอบไม่ชอบ คอมเมนต์กันมาหน่อย แต่ส่วนตัวนะ ผมมองว่าด้วยดีไซน์แบบนี้มันจะฉีกจากตัวฮาร์ดแวร์อื่นๆเกินไปนิดนึง ถ้าใครชอบการ์ดจอสีเด่นๆก็อาจจะชอบก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เรียบๆ ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณนะครับในเรื่องของหน้าตาและดีไซน์ ส่วนราคาขายน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาท ก็รอติดตามกันนะครับ ในวันที่ลงรีวิวเดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ใต้ description วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Manli ด้วยที่เอื้อเฟื้อเจ้าการ์ดตัวนี้นะครับ Manli Gallardo GeForce RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ Maximus X ตัวนี้แรงสวยหน้าตาอย่างกับ Doom Slayer กันเลยทีเดียว Doom Guy กันเลยทีเดียวนะ ส่วนตัวเฟี้ยวดีเท่ดี แรงจริงอะไรจริง เล่นเกม แปด เค ได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ